ครับสวัสดีแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับ วันนี้ก็เจออีกหนึ่งเมนู เห็นไหมวันนี้พี่ตู่รู้สึกจะเป็นอเมซอนเลย แฟนรายการ FC บอกมาว่าอยากให้พี่ตู่ทำเมนูที่เป็นผักทั้งหลาย พี่ตู่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีเมนูหนึ่งซึ่งพวกเราน่าจะเอาไปทำทานได้ก็คือเมนูจับฉ่ายนะครับ จับเนี่ยก็แปลว่า 10 ฉ่ายแปลว่าผัก ดังนั้นจับฉ่ายแปลว่าผัก 10 ชนิด วันนี้พี่ตู่มีเมนูผักเกือบ 10 ชนิด เดี๋ยวจะไล่เรียงว่าจับฉ่ายทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างในเมนูจับฉ่ายของพี่ตู่นะครับ
You got me in the mood. It feels like I'm about to get screwed. My heart is easily misled. They say once you get older, you regret. Head in the clouds, give me time. What is the harm? There's no crime. Out there.
มาดูกันว่าจับฉ่ายที่เป็นผัก10ชนิดของพี่ตู่มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลย เห็ดหอมนะสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็ดหอมสดคะน้าเนี่ย ต้นหอมขอเป็นต้นหอมญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ มันใหญ่ดี กวางตุ้ง ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ฉับฉ่ายหัวไชเท้านะดูเลือกลูกที่มันหนาๆกลมๆอย่างนี้นะกะหล่ำปีนะครับ แล้วก็ ผักกาดขาวแล้วก็ใบขึ้นช่ายไฮไลท์ของจับฉ่ายพี่ตู่เนี่ยเราต้องมีเสมอก็คือผักขมนะ ผักขมต่างกับวันตุ้งยังไง นี่คือผักขมหน้าตาประมาณนี้ ส่วนกวางตุ้งต้นเขาจะเล็กกว่า ผักขมก็จะดูใหญ่กว่า ใบก็จะหนากว่า ใบกวางตุ้งก็จะอ่อนกว่านะครับสองชนิดนี้ใกล้กันแต่ไม่เหมือนกันรสชาติก็ต่างกันนะที่ต้องมีก็คือต้นผักชี นะครับเอามาทำอะไรเดี๋ยวมาดูรากผักชีกับต้นผักชีแค่นี้นะครับ แล้วก็วันนี้ที่จะเป็นไฮไลท์เวลาคุณแม่ทำจับฉ่ายก็จะใช้ 3 อย่างเลย ก็จะมีกระดูกหมูเอ็นแก้วนะครับ ใช้ 3 ชั้นเห็นไหมครับ อย่าเลือกที่มีมันเยอะนะครับ เอามันน้อยๆหน่อยนะครับ ที่บ้านพี่จะใช้เท้าไก่ ทำจับฉ่ายด้วย อร่อยมากนะ ที่อื่นจะไม่ค่อยมีหรอกเราหาทานยากก็อย่าลืมถ้าใครชอบก็เอาสไตล์ที่ไปใช้นะ มีเท้าไก่ด้วยนะครับเต้าหู้เขาเรียกไอ้นี่เขาเรียกเต้าหู้พวง ยกขึ้นมาก็เป็นพวงเขาเรียกเต้าหู้พวงไงนะเวลาเราทำจับฉ่ายน้ำมันจะเข้าไปอยู่ในเต้าหู้พวงเนี่ยแหละกินแล้วมันก็จะ มีความรู้สึกว่าน้ำของผักจะเข้าไปอยู่ในนี้ ยังมี พริกไทยกระเทียมนะส่วนผสมหลักๆแล้วเดี๋ยวเราไปทำกัน
Out there, I throw myself out there with not a care in the world. I'm a big girl with too much love. Prepare for warfare.
มาดูวิธีหั่นผักขมกับพี่ตู่กัน นี่เลยใช้ทั้งต้นนะครับ หั่นทั้งกำเลยอ่ะมันง่ายดี ตัดอันนี้ทิ้งไปก่อนนะเนี่ยไม่เอาอันเนี้ยเขี่ยทิ้งกะให้มันท่อนประมาณนี้นะครับ อย่าเล็กเกินไป
In my own way.
เราใช้ถึงปลายใบ ส่วนอย่างเงี้ยก็ไม่เอาเหมือนกัน
My own way. I throw myself out there. I throw myself out there with not a care in the world. I'm a big girl.
หั่นกะหล่ำปีกัน ลูกมันโตหน่อยนะ
Prepare for warfare.
ตรงนี้เอาออกไป
I throw myself out there. You got me in the mood. It feels like I'm about to get screwed. My heart is easily misled. They say once you get older, you regret. Head in the clouds, give me time. What is the harm? There's no crime. Out there, I throw myself out there with not a care in the world. I'm a big girl with too much love. Prepare for warfare. Whispers behind my back. Talk it up, trash my name, I don't feel ashamed. My lust is easily Red. Once I get older, I'll have all these skeletons in my bed. Race the speed, lose track of time. I wanna stay naive, both summer and winter time. Out there, I throw myself out.
เดี๋ยวเรามาทำตำสามเกลอก่อนมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะเอาพริกไทยลงก่อนนะครับลงพริกไทยไปเลยครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็รากผักชีอันนี้ก็ไปด้วยกันนะครับมา ถ้าเราทำน้อยก็ตามนิดนิดเดียวก็พอนะบางคนไม่ชอบ มันอาจจะฉุนไปหน่อยก็ไม่ต้องใช้เลยไปใช้ซีอิ๊วเอานะคะ ไม่ต้องละเอียดมากแล้วก็หยาบๆจบแล้วครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดหมูก่อนนะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะลงหมูก่อนนะเอาไปผัดก่อนเนี่ย ลงไปหมดเลย
I throw myself.
ขึ้นหมูแล้ว ต่อไปพี่ตู่ใช้กระดูกหมูอ่อนนะครับ ส่วนเนี้ยเท้าไก่ที่บ้านพี่ ทานกับตับฉ่ายเสมอวันนี้ก็เอามาให้พวกเราได้เห็นวิธีทำด้วยนะ สามเกลอเมื่อกี้นะครับมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะผัดเลย มาใส่ผักที่เมื่อกี้พี่ตู่หั่นไว้ทั้งหมดเนี่ยลงไปในกระทะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่หม้อใหญ่ยังไม่ต้องใส่น้ำนะ เนี่ย เดี๋ยวจะมีอย่างอื่นด้วย เติมน้ำมันลงไปให้ผักมันเงานะ มันจะหอม
About to get screwed.
แล้วเราก็เอามาใส่ ไว้ในที่หม้อ
And they say once you get older, you regret.
ตอนนี้ไอ้นี่พี่ก็เอาผักขมลงไปเหมือนกันนะผัดอย่างนี้กะหล่ำปี ทั้งหมด ผักให้มันยุบนะช่วงที่พี่รอ ผักมันยุบพี่ก็ใช้ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนได้นะ ผักรอผักยุบเนี่ยแล้วก็ตามด้วยหอยซอสหอยนางรมก็ลงไปก่อนนะครับ ซีอิ๊วดำอันนี้สีดำแล้วแต่เราชอบนะ
Girl, with too much love.
ต่อมาก็ลงผักกาดขาวนะครับ
There.
อีกตัวหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือฝาเขียวนะปรุงรสนะ
Whispers behind my back.
Talk it up, trash my name, I don't feel ashamed.
พี่ใช้เห็ดหอมลงนะครับผัดไปเอาเห็ดหอมมาผัดด้วยนะครับ
Once I get older, I'll have
เอาพวกพวงนะลงไปเลยเนี่ยลงไปเลยลงไปเลยเท่าที่เราอยากทาน ใครชอบเต้าหู้มากก็ใส่มากอย่างนี้พี่ตู่ก็จะใส่เต้าหู้พวงเดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็ ทิ้งไว้2 ชั่วโมงแล้วก็ปิดแก๊สพรุ่งนี้เราคงมืดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวมาเติมน้ำก่อนนะครับแก๊สเสร็จละเดี๋ยวจะเติมเครื่องปรุงต่างๆนะพี่เติมน้ำกะเอานะน้ำเนี่ยดูว่าเราใช้ของเยอะแค่ไหน พอแล้วอย่าเติมน้ำล้นนะเติมน้ำเสมอผักที่เรามีนะเสมอผักที่เราวางไว้ก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปละ โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเติมต่อเอาแค่นี้พอก่อนแล้วก็ใส่ของที่เรา ผัดไว้เมื่อกี้เนี่ยลงไปให้หมดนะครับ มีหมู มีซี่โครงแล้วก็มีเท้าไก่ ตอนนี้ก็พยายามกดพวกนี้ลงไปให้จมน้ำ ของพวกนี้ก็เอามาไปจมข้างล่างนะครับ อันนี้ต้องเติมกันเอาเองนะพี่ตู่ไม่สามารถบอกได้ว่าเติมประมาณเท่าไหร่นะ
I throw myself.
ซีอิ๊วดำอย่าเติมเยอะนะก็กะเอาเองค่อยๆเติมนะครับดูสีเอาตับฉ่ายอ่ะให้ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับใส่เท่าที่ตัวเองอยากใส่บางคนก็ไม่ใส่เลยก็ได้นะ อันนี้พี่กะเอาเองนะครับอันนี้หม้อใหญ่พี่ก็กะของพี่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาเติมตอนจบอีกทีนะเอาใบขึ้นช่ายนะครับใบขึ้นช่ายโรยไว้นะ ปิดเลย เท่านี้ตับฉ่ายหม้อนี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยว รอดูพรุ่งนี้กันแล้วครับเดี๋ยวพี่ปิดหม้อก็จบเท่านี้เลย เมื่อวานนี้พี่ตู่ก็ทำตับฉ่ายเสร็จแล้วตับฉ่ายเป็นอาหารที่ทำเสร็จแล้วยังไม่ควรจะทานนะครับทิ้งไว้สักหนึ่งคืนวันนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงเดี๋ยวเราจะมาเปิดหม้อตับฉ่ายที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราจะอยู่ที่ตรงนี้เขาจะลงไปสัก 20% นะครับน้ำมันก็จะได้สีของตับฉ่ายข้นๆประมาณนี้น้ำตับฉ่ายของพี่ตู่เนี่ยทานได้เลยนะครับรสมันจะเข้มข้นพอดี
Regret. Head in the clouds, give me time. What is the harm? There's no crime. Out there, I throw myself out there with not a care in the world. I'ma be Girl with too much love. Prepare for warfare.
สิ่งที่เห็นตรงนี้ก็ จะเป็น จับฉ่ายโบราณที่พี่ตู่ทำมาแต่เด็กดังนั้นรับประกันได้ว่าอร่อยต้องอร่อยแน่นอนได้เวลาตัก
Trash my name, I don't feel ashamed. My lust is easily misread. Once I get older, I'll have
ได้เวลาชิมแล้วนะครับเริ่มต้นจากผักก่อนเลยเนี่ย เห็นไหมว่าผักที่พี่ตู่หั่นเมื่อวานนี้เสร็จแล้วมันจะหน้าตาไม่เละแบบนี้เวลาเราผัดกับน้ำมันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผักเราไม่เละถ้าเราไม่ผัดกับน้ำมันแล้วเนี่ยผักที่ทำจับฉ่ายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเละ กินไม่ได้เลยนะครับแล้วก็จะสีก็ยังสวยอยู่ มันหอมมันนุ่มมันกินเปล่าๆก็ได้ อย่างหัวไชเท้าเนี่ยเห็นไหม สีมันยังสวยอยู่เห็นไหมหัวไชเท้า มันละลายแล้วมันก็ไม่เละทำจับฉ่ายใส่ไปแล้วอย่าคนบ่อยคนบ่อยมันจะ กินไม่ได้นะผักมันจะเละหมดไม่มีเต้าหู้พวงก็ใช้เต้าหู้แข็งๆเต้าหู้ขาวๆก็ได้นะแล้วก็ไปทอดก่อนนะแล้วก็มาใส่หม้อแต่เต้าหู้พวงเนี่ยที่หนึ่งเลยกินให้ดูนะเต้าหู้พวง กัดไปแล้วเนี่ยน้ำจับฉ่ายมันพุ่งเข้าไปในปาก มันอร่อยมากเท้าไก่เนี่ยพี่กินมาแต่เด็กดูนะครับว่ากินแล้วหน้ามันอ่อนไปเพราะมันมีโคลลาเจนเยอะเมื่อก่อนคนไม่รู้ไงแต่พี่กินมานานแล้วเนี่ยอย่าลืมนะเท้าไก่สไตล์พี่ตัวเอง ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้นะมันเป็นอะไรที่กินเล่นก็ใครต้องการดูแลสุขภาพเนี่ยใช้วิธีต้มจับฉ่ายทานนะครับทุกวันรับรองว่าจะต้องหุ่นดีผอมสวยหล่อทุกคนเลยครับ กินเสร็จแล้วกับเมนูจับฉ่ายโบราณดูแล้วทำแล้วช่วยเผยแพร่กด sub กด subscribe ดูรายการพี่นะได้ไม่กดรายการมาแบบ subscribe พี่เนี่ยถือว่าเฉยเฉยช่วยกดด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันกับรายการตู่มัชฟันนะครับบ๊ายบายสวัสดีตามธรรมเนียมครับ
Out there, I throw myself out there with not a care in the world. I'm a big girl with too much love. Prepare for warfare. Whispers behind my back. Talk it up, trash my name. I don't feel ashamed.